แม้ตอนนี้อากาศจะร้อนแรงสักเพียงใด แม้ตอนนี้ลมพายุจะพัดแรงสักแค่ไหน ความรัก ความศรัทธา ในการทำความดีและการธำรงไว้ ซึ่งความเป็นธรรมก็มิอาจทำลายได้ การนิ่งไม่ได้แปลว่าไม่สู้ การวางเฉยก็ไม่ได้แปลว่ากลัว แต่ความจริงแล้ว การที่เราเองนิ่งและเฉยกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ยังดีกว่าการทำตนให้ร้อนดั่งไฟเผา และโมโหดั่งพายุร้าย เพราะทั้งสองสิ่งล้วนแล้วแต่ย้อนกลับมาทำลายล้างผู้ที่รับอารมณ์เหล่านั้นเข้ามาสู่ตนเองทั้งสิ้น สิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ เหตุการณ์รายวันที่เกิดขึ้นไม่ซ้ำและไม่เว้นในแต่ละวัน ภาพของความเกลียด ความชัง ความโกรธ ความอิจฉาริษยา ที่กำลังแผ่ซ่านไป รอให้ถึงวันนั้น วันที่ทั้งผองจะได้มาร่วมกัน ทำสิ่งที่ดีๆ ที่มีแต่รอยยิ้ม มีหนึ่งบทความของคุณโซดาน้ำ ท่านได้เขียนไว้อย่างน่าสนใจ ดังใจความว่า บทบาทของจอมวายร้ายกับนิยายที่แสนจะดราม่า หากจะว่ากันตามความรู้สึกแล้ว เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของคนที่ชื่อ ชัยพล ก็เปรียบเสมือนนิยายเรื่องยาวสักเรื่องหนึ่ง ที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้อ่านเป็นจำนวนไม่ใช่น้อย โดยที่ผู้อ่านต่างก็พร้อมใจกันยอมรับโดยดุษฎีเลยว่า มันเป็นนิยายที่มีความหลากหลาย ทางด้านของอารมณ์ ความรู้สึก โดยผู้ที่เขียนบทได้เน้นย้ำบทบาทของตัวละครทุกตัวอย่างถึงแก่น เป็นการเขียนบทได้อย่างเข้าถึงอารมณ์และชวนติดตาม จนถึงขนาดที่มีผู้อ่านเป็นจำนวนมากมาย ที่เกิดความเมตตาสงสารในชะตากรรมของตัวละคร และยังมีบางส่วนที่เกิดความชิงชังขึ้นภายในใจ จนถึงกับออกปากไม่ไปร่วมเผาซากสังขารกันเลยทีเดียว ทุกตัวละครในนิยายเรื่องนี้ก็หาได้มีภาพลักษณ์ที่สลับซับซ้อนแต่อย่างใด หากแต่ค่อนข้างที่จะเล่นไปตามบทแบบตรงไปตรงมาเสียด้วยซ้ำ กล่าวคือ บทละครก็จะดูซื่อๆตามประสาชาวบ้านป่าทั่วๆไป จนหลายครั้งที่ดูเหมือนจะมองโลกในแง่ดีจนเกินไป จนไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของกลุ่มตัวร้ายเอาเสียเลย ส่วนตัวร้ายก็ร้ายจนแทบจะหลุดออกมาจากแกนโลก แถมยังร้ายแบบตรงไปตรงมาอย่างไม่มีอ้อมค้อม ประมาณว่าข้าพเจ้าอยากจะร้ายของข้าพเจ้าอยู่อย่างนี้ ถ้าใครหน้าไหนมีปัญหาคับข้องใจ ก็ให้ว่ามาได้เลย ประเดี๋ยวข้าพเจ้าจะฟ้องแหลก แจกหมายศาลอะไรทำนองนั้น แต่พอได้อ่านมาถึงช่วงที่เกิดการพลิกผันของโชคชะตา โดยที่เขาได้กลายเป็นถึงคนเด่นคนดังระดับประเทศ ผู้อ่านกลุ่มนี้ก็เกิดอาการนึกหมั่นไส้ขึ้นมาแทนที่ อันอาจเกิดจากพื้นฐานนิสัยของผู้อ่านกลุ่มนี้มาแต่เดิม ซึ่งเดาเอาว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนประเภทขี้อิจฉาตาร้อน ที่ทนเห็นใครได้ดีกว่า มีความสุขกว่าตัวเองไม่ค่อยได้ จึงเริ่มเกิดความรู้สึกหงุดหงิด รำคาญใจ ในทุกครั้งที่พวกเขาได้เห็นตัวละครเอกของนิยายเรื่องนี้ ได้ถูกรับเชิญไปปรากฏตัวและเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ แต่พวกเขาก็ยังคงเก็บงำความรู้สึกด้านมืดเหล่านี้ ไว้ภายในใจเพื่อรอโอกาสที่จะเหยียบย่ำซ้ำเติมตัวละครเอกผู้นี้ ในทันทีที่เกิดความผิดพลาดขึ้นมา แม้แค่เพียงเล็กน้อย ในที่สุด วาระแห่งการรอคอยก็มาถึง เมื่อตัวละครเอกถูกเขียนบทให้ดำเนินการผิดพลาดในบางเรื่อง ผู้อ่านกลุ่มนี้ก็เกิดอาการกระดีกระด้าราวกับคนที่คลุ้มคลั่ง อาจจะเป็นเพราะรอคอยโอกาสแบบนี้มานานแล้วนั่นเอง จนถึงกับตะโกนเชียร์ตัวร้ายของเรื่องนี้ จนออกนอกหน้านอกตา โดยหวังว่าจะให้ตัวร้ายกระทืบตัวเอกให้จมธรณีไปเสียเลย จนกลุ่มผู้อ่านที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน อดคิดไม่ได้ว่า มันยังมีกลุ่มคนประเภทนี้ อาศัยปะปนอยู่บนโลกมนุษย์ของเราด้วยหรือนี่ แต่เนื่องจากยังมีกลุ่มผู้อ่านที่สามารถจะแยกแยะถูกผิดอยู่อีกมาก มีทั้งที่เป็นชาวบ้าน ร้านตลาดทั่วๆไป ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย รวมไปถึงนักวิชาการอีกเป็นจำนวนมิใช่น้อย ที่ได้เล็งเห็นการกระทำอันเกิดจากแรงอาฆาตพยาบาทของกลุ่มตัวร้าย จึงต่างก็พากันแสดง เจตนารมณ์ที่จะให้ความช่วยเหลือตัวละครเอกอย่างเต็มที่ โดยขณะนี้ได้มีทนายความผู้ยึดมั่นในความเป็นธรรมจำนวนหนึ่ง รวมไปถึงบรรดานักวิชาการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ ความสามารถ ได้เริ่มทยอยแสดงความคิดเห็นผ่านช่อง YouTube และเพจต่างๆ เพื่อวิพากษ์วิจารณ์ ตีแผ่พฤติกรรมอันน่ารังเกียจของบุคคลตัวร้าย ในความคิดเห็นส่วนตัว กลุ่มตัวร้าย อาละวาด ฟาดงวงฟาดงา มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะเผยธาตุแท้ และตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาออกมาเรื่อยๆ ซึ่งมันอาจจะไม่มีผลต่อผู้อ่านที่ดำดิ่งสู่ห้วงลึกของความริษยาอาฆาตที่ก่อนหน้านี้เหล่าตัวร้ายได้ระดมกำลังกันป้อนข้อมูลที่บิดเบือนให้ แต่จะส่งผลโดยตรงกับกลุ่มผู้อ่านที่มีมุมมอง ต่อตัวละครเรื่องนี้อย่างเป็นกลางๆ ซึ่งจะทำให้ผู้อ่านกลุ่มนี้เริ่มที่จะหันมาฉุกคิด เพราะเริ่มจะมองเห็นการกระทำของกลุ่มตัวร้าย และตัดสินใจที่จะยืนเคียงข้างกับตัวละครเอกของเรื่องนี้ในที่สุด มีเซียนมวยผู้หนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าจะดูมวยก็ต้องดูให้ครบทั้งห้ายก ยิ่งกลุ่มตัวร้ายเหวี่ยงหมัดสเปะสปะ เหมือนมวยวัด แต่ทำเป็นกระเหี้ยนกระหือรือ เดินดุยเข้าใส่ในยกแรกๆ ก็ขอให้วางเงินเดิมพันไปที่นักมวยฝ่ายตัวละครเอก ที่ยังคงยืนปักหลัก คุมเชิง ตั้งรับอย่างรัดกุม เพื่อรอเวลาที่จะออกหมัดไปยังเป้าหมายแบบหวังผล โดยที่เหล่าเทรนเนอร์ผู้เปี่ยมไปด้วยความรู้ ความสามารถกำลังดำเนินการวางแผนแบบยกต่อยกอย่างรัดกุม และจะน็อกเอาท์นักมวยวัดตัวร้ายเหล่านี้ลงได้ในที่สุด
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ